คนนี้ชื่ออะไรเป็นตัวมันไม่อยู่เล้วมามิมาม่ชื่ออะไรคะออยออยสีเบสสีเบสสีเบสสีอันนี้สีอะไรสีไวค่ะสีไวไอสีบู๊งเอาสีบูมหยิบออกมาค่ะแต่อันยาเขาอยากได้สีบูมงนะชิ่งนี่สีอะไรคะสีอะไรเยโยเยโยเ้อว่านว่านหนุ่มพิงใช่พิงก็น่ารักไม่ห่วยชมพูล่ารัก ป็นของสีฟ้าเ็สวยไหนหันมาให้ดูเดี๋ยวนี้สีบูน้าตาเป็นยังไงชอบสีบูอ้าวโอ้ชอบสีบูดูสิเลยคะแต่เธอได้ได้น้ากล่องนะหน้ากล่องเหมือนปูอ่ะยิ้มหวานสิอุ้ยเปล่าลูกปองเหรอนี่ปองนะ โอ้โหฮะโป่งฮะน่ารักเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆด้วยเก่งมากสวัสดีค่ะคนนี้ชื่ออะไรคะเนอออ่ะคนนี้ชื่ออะไรคะไอวานไอวานแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะแก่บัมมีชื่ออะไรคะอ้อยแล้วพ่อชื่ออะไรคะบีมบีมดชดาช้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 า เมื่อวานน่ะก็ร้องเนี่ยขี่อีรถไถอะร้องน่าหนูมามี๊ใครร้องเพลงก็ฟังถามที่เพลงใครเพลงใครเถื่อเฮียเขาจะไปปั้นไปปั้อหรืร้องเพลงอะไรลูกร้องเพลงอะไรใช่ทันชันใชาทันชันของใครเพลงของใครคะ มันมีคิดว่าอัญญาหน้าเหมือนมีเลยไหมก็ไม่ได้เหมือนแบบหน้าไม่เหมือนหรอกแต่บุคลิกบางอย่างอะไรเงี้ยอาจจะมีคล้ายๆบ้างก็มาเลยก็ตอไปทางนี้ไปเอาไปถามร้านยาก่อนที่มึงจะอยู เกย์เกยเยลองท่าสันสันมีฝั่งอีกทีเกาแบบสันสนเลยอืมแล้นอะรนะคะขอบคุณท้าเชอบชอบโมแรงชอบโมแรงหน่อยที่สองเดือนทรงผมคือยืนหนึ่งเลยอาจจะให้ดูทรงผมอะหันหลังสิ ทรงขัดใจคนข้างนะเนี่ยเพราะอะไรไหนว่าว่าหันหลังซิเสิอคือบางเนี่ยเมลแรนล้านเลารีวิวไหนรีวิวไหนโอ้ยอย่าเสียงรีวิวรีวิวบางคนชอบสีอะไรสวยไหมคะอ๋อรีวิวรีวิวขนมรีวิวขนมได้ข่าวว่าเนี่ยอยากได้อะไร เนี่ยนีให้พี่ฟ้าใชไหมเอาไปให้น,นาราป่ะโอ้ขอ,อให้พี่ฟ้าอขอประปุ๊บอหน่อยได้ไหมคะได้ขอหน่อยค่ะ